เต็มใจนำเสนอเมนูผัดผักกาดดองบ้านเรานะจ๊ะ <laughs> หลายคนสงสัยนะคะว่าคนเหนือเขาเอาผักกาดดองไปแปรรูปเป็นเมนูอะไรกันนี้เฟิร์นเอาเมนูผัดผักกาดดองมาให้ทุกคนดูนะคะ
นี่วัน
<laughs> แต่บอกก่อนนะคะอย่าเอาสูตรนี้ไปทำตามนะก็งงกับตัวเองว่าตัวเองทำอะไรลงไปนะคะ
คน
ทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเอาผักกาดดองไปผัดก่อนว่าเอาไข่ไปผัดก่อนนะคะ แต่ไม่ว่าจะผ่านกระบวนการอะไรมาก็ตามแต่สุดท้ายแล้วหน้าตามันก็น่ากินแบบนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่เด้ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่สาวนะคะ ที่เอาผักกาดดองมาให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพรพิมลนะคะ ที่อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามภูเขาข้ามทะเลข้ามทุกสิ่งทุกอย่างไปเอาผักกาดมาดองให้เรานี่ <laughs> ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
อ๋อ
การที่จะทำผัดผักกาดดองอร่อยนะคะ ไม่ได้อยู่แค่เครื่องปรุงนะคะ ทุกคนมันอยู่ที่คนที่ดองผักกาดด้วยนะคะ ถ้าคนดองเขาดองเป็นผักกาดที่ดองออกมามันก็จะอร่อยความเปรี้ยวมันก็จะพอดีนะคะเนาะไม่ผิดเพี้ยนเลยค่ะ ทุกคนมันก็ความเปรี้ยวมันก็กำลังพอดีนะคะ รสชาติมันคือสุดๆไปเลยค่ะเฟิร์นไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนแค่ใส่เครื่องปรุงพริกเกลือไปแค่นั้นแค่นั้นเองเลยจริง ๆ แค่นั้นเลยจริง ๆนะคะ ความอร่อยมันอยู่ที่คนที่ดองผักกาดดองเขาดองมาให้เราอร่อยอยู่แล้วมันก็เลยอร่อยนะคะ